พี่บูมอยู่ไหนเนี่ย
แล้วแล้วแล้วเดี๋ยวไปงานเหรอ อยู่บ้าน
แล้วทำไมมี อะไรข้างหลังด้วยอ่ะ
ทำฉันทำฉาก
จะเซตฉากด้วยอ่ะ
ใช่นี่กำลังจะไปงานเหรอไปงานกี่โมงอะ
ไม่วันนี้วันนี้ชิลค่ะวันนี้เดี๋ยวรอคนมาถ่ายคอนเทนต์ในห้องน้ำแล้วก็เดี๋ยวจะไปถ่าย
ถ่ายคอนเทนต์ในห้องน้ำ
ใช่ถ่าย Get Ready with me แล้วก็เดี๋ยวไปถ่ายตามถนน
อ่า อื
อุ้ยมีเพลงด้วยอ่ะ
ม
You're, you're the pain, you're the only
เปิดเพลงได้ด้วยเหรอ
ได้ มีเอฟเฟกต์ด้วย <laughs> คิดว่าฉันจริงจังเหรอ
อันนี้เหมือนแบบ เหมือนเป็นดีเจอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ใช่อะไรประมาณนั้น
อะ
Nobody ไม่อยู่แล้วอะ อืม เหมือนเป็นอะไรอย่างนั้นอะ
อ๋อแล้วกำลังพูดเรื่องอะไรอยู่ตอนนี้ topic อะไรอยู่คะวันนี้
ตอนนี้เหรอ topic ก็ไม่มีอะไรคุยไปเรื่อยหาเรื่องปล้นคนในห้อง
ไม่อันนี้คือเสียงหัวเราะใครเนี่ย
เอฟเฟกต์
อ๋อเป็นเป็นเอฟเฟกต์เหรอ เกลียดอ่ะ
มีหลายอันนะ
เปิดเล่นไม่ได้ใช่ไหม
แล้วทำยังไงอ่ะพี่ภูมิ
What? What? What?
มีเครื่องมีเครื่อง
หัว
มีเครื่อง
ไหนอ่ะ
มีแบบเป็นเครื่องเลยอะ
อ๋อไม่ได้อยู่ใน TikTok เหรอ อ๋อ I see อืม gadget เยอะมาก
Sound card แบบซีเรียสอะแบบ ซีเรียสอะ จริงจังวะ
เออจริงจังมาก เฮ้ยดีอ่ะมีพี่โบมาไลฟ์ด้วยอ่ะเมื่อกี้แบบว่า
จริงจัง
กำลังไลฟ์แล้วก็มีคนถามว่าแบบให้พูดภาษาอังกฤษแล้วก็เดี๋ยวก็กลับมาเป็นไทยได้ไหมแล้วก็ภาษาอังกฤษได้ไหม อยู่นั่นแหละ
มีคน บอกว่า Joe's Pizza
อ๋อ อืมหาพิซซ่ากินอยู่อยากกินพิซซ่าที่นี่ยังไม่ได้กินเลย
อ๋อแล้วนี่กลับวันไหนอะอีกอยู่กี่วันอะ
กลับวันที่เจ็ดค่ะตอนนี้เพิ่งวันที่ห้าเองอ่ะ
อยากกลับแล้วเหรอ
รู้สึกว่านานมากเลยอ่ะรู้สึกว่าอยู่ที่นี่นานมากเวลามันช้ามาก
ทำไมอะเพราะว่าคิดถึงหมากเปล่า เลยรู้สึกว่ามันช้า
<laughs> มัน jet lag อ่ะ
อ่ะ อ่า
ตอนนี้ดีขึ้นแล้วค่ะ
พีเคกับคิมบูมจะแพ้หรือเปล่าแพ้
ไม่แพ้หรอกเขาเป็นโปร
ห้องคิมเขา
ลองดูดิ
อ่ะลอง
อันนี้เหรอ
ลอง ลองอย่ายอมแพ้นะสาว อย่ายอมแพ้ดูดิดูแค่คิมกดจอดิ
บอกใคร คืออะไรอ่ะ
เนี่ยคือแค่เคาะจออ่ะ
ไม่แต่นี่ win คูณสองคืออะไรของพี่บูมอ่ะ
ก็บูมไปชนะมาไง
อ๋อวันนี้มาเล่นไปแล้วเหรอ
ใช่วันนี้แบบไปเล่นมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เนี่ย
อ๋อ อันนี้มีคนดูเราเยอะปะ
ตอน ดูเลขข้างบน ดูเลขข้างบน ห้องคิมดูสองพันสี่
เลขซ้ายหรือเลขขวา
เลขขวา
เลขขวาและเลขซ้ายคืออะไรคะ
เลขซ้ายคือคนกดไลค์
อ๋อโอเคสองจุดแปด เค คือพันเนาะสองจุด
อ๋อสีส้มป่ะถ้าสีส้มคือใจส้ม
สามพัน อืม แล้วลีกดีห้าคืออะไรอ่ะ
เออคือลีกที่ที่อยู่ ที่อยู่ในเอ่อ ranking อ่ะ มันจะมี A B C D E อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเบื่อปะ
อุ๊ย
ไม่รู้เรื่องสักทีเมื่อไหร่จะได้วะ
มีนวมหนึ่งพี่การัน พี่การันชนะแมตช์นี้สิ พี่การันจะ จะได้ เอ่อ มาช่วยเก็บเอาไว้
อะไรใครคือพี่การันนะคะ
พี่การันคือ เอ็ม วี พี มาช่วยบูมกันขอบคุณค่ะ ปิดยอดสี่แสน
พี่บูมแล้วเรากดไลค์ให้ตัวเองได้ปะ
อะไร กด กด กดไม่ได้ คือมันก็กดได้อะแต่ว่ามันก็ไม่ไม่แบบ มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรอะมันจะแต่ว่าเขาบอกว่าถ้ากดไลค์ให้ตัวเองมันจะปิดปิดกั้นการมองเห็นนะ
อ๋อ
ทุกคนอีกเจ็ดคนกุหลาบอีกเจ็ดดอกค่ะ
เหรอ
challenge นี้ของคิมได้แล้วแน่นอน ฉันเห็นอีกหกคน อีกหกคน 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 อีกหกคน
ดูยังไงอ่ะ
ไปอีกห้า อีก yes ข้างล่างไงสีสีแดงๆไงที่เคยสอนอะ คูณสองจะเริ่ม เอ่อ เห็นปะคูณสอง
จำไม่ได้
เห็นยัง
โห
it's double time แล้วอะ
คูณสอง gifting point เหรอ
yes ตอนเนี้ยของของเนี่ยจะคูณสอง
อ๋อนี่ไงสี่สิบ
นวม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  พี่ปอยนวมนวม
รวมคืออะไรอ่ะ
นี่ นวมคืออันที่ฉันปาขึ้นมาเห็นไหม ด้านบนของฉันอะ แต้มฉันจะกลายเป็นคูณห้า
ไม่ ไหนวะรวม อะไรวะ มองไม่ออกอ่ะ
พี่กันขอบคุณครับ นี่ไงนวมอะ การ์ดนวมอะ
เฮ้ยพี่บูมจะชนะแล้ว ทำไมเราห่างกันขนาดเนี้ยพี่บูมมีเป็นแปดหมื่นเลยเหรอ
พี่การขอบคุณครับ
มันอยู่ที่ว่าคนเล่นนานนานแค่ไหน
อ๋อเหรอ
พี่การขอบคุณครับ
ทำไมคิมจะแพ้แล้วเหรอเนี่ย หนึ่ง แปดแปด match point คืออะไร
แปดหมื่น
เออทำไมแปดหมื่นกับสามพันนะทำไมมันต่างกันอย่างเงี้ย
ก็ติดคูณไงคิมติดคูณ
น่าเกลียดมากรู้สึกด้อยมาก
<laughs>
เกลียดเกลียดเสียงหัวเราะ
คิมรู้ป่ะว่าของขวัญที่นู่นอ่ะกับของขวัญที่ไทยไม่เหมือนกัน
ฮะ
สติกเกอร์อ่ะใช่สมมติว่าเวลาที่เราอ่ะไปประเทศไหนอ่ะ ของขวัญก็จะเปลี่ยนไปเรื่อย
และที่นี่ยังไงอ่ะ ต่างกันยังไงอ่ะ
ๆคือมันจะมีของขวัญที่มันเป็นแบบพิเศษที่จะมีแค่เฉพาะคือเวลาเราเราเราอยู่ที่ไหนอ่ะของขวัญก็จะเป็นแบบตามประเทศนั้นๆอ่ะอย่างไปเกาหลีก็มีพระราชวังเกาหลีหรืออะไรอย่างเงี้ยของขวัญจะไม่เหมือนกันแต่มันมันจะมีแค่เฉพาะบางอันนะแต่มันจะมีสติกเกอร์
เหรอ
basic ที่มันแบบมีเหมือนกันทั่วโลกไม่ว่าจะอยู่ไหนส่วนหนึ่ง แต่ว่าส่วนหนึ่งอะมาไทยก็จะแบบหนึ่งมาเกาหลีแบบหนึ่งอเมริกาแบบหนึ่งพี่ไม่มีไอหัวใจควันนะที่คิมได้อยู่อะ พี่ไม่มี
ไหนอ่ะกินได้อันไหน
หัวใจสีชมพูอะ
เยอะมากเลยนะ และอันเนี้ย เมื่อกี้ได้
กุหลาบมี เมื่อกี้ได้เลย
หัวใจอ่ะที่แบบยิง
อืมอันนั้นอะของพี่ไม่มี
เอาเหรอ
ของพี่ไม่มีใช่ ช้างพี่ไม่มี
วะ
<laughs>
โอเครู้สึกเหนือขึ้นมาละแต่อีแปดหมื่นกับสี่พันคืออะไรอะทุกคน Falling for you อ๋อเป็น fall เป็นหน้า fall ก็เลยเป็น falling for you เหรอ Verity's watching Verity's watching Hi there there Kuwait สวัสดีค่ะ
พี่คิมไปพี่กันไปส่งไหม
มันมีเออแฟนคลับพี่บูมคะช่วยเอ่อมาทางนี้ด้วยจ้ะ Any podcast recommendation อืม
เจอ เจอ
Jay Shetty
นี่และเนี่ยเวลาแข่งเนี่ย บูมชนะคิมค่ะ
ทำไงอ่ะ
พี่กันได้หมอก and you have to say thank you to your family.
หืม
You have to say thank you เห็นชื่อข้างล่าง ไหม
Thank you อืม
Thank you <laughs> ไม่ใช่ อะไรวะ คือคนที่เขาส่งของขวัญให้คิมเยอะๆอ่ะคือคนข้างล่างที่มันอยู่หน้าจอตรงเนี้ย เห็นปะที่มันมีสามคนอ่ะ
อ๋อโอเคโอเค Thank you
ใช่แล้วถ้าสมมติ ถ้าสมมติว่าคิมกดเข้าไปอ่ะมันจะเป็นชื่อพวกเขา
อ๋อนี่เหรอ
ใช่
คุณเปรียวเปล่าเปรียวพาว ขอบคุณคุณกันอาแอนกาจนาอันนี้แฟนคลับพี่บูมปะเนี่ย
ใช่ใช่
ใช่ไหม อ๋อโอเคขอบคุณนะคะ
เนี่ยอันเนี้ยคือคนที่ให้เนี่ยขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณพี่การด้วยคุณแพรวพี่ปอยและทุกคนเลยนะคะเนี่ยคือคนที่แบบเข้ามาให้เรา
เออพี่บูมควรจะเปิดคลาสนะคะสอน
ทำคลาสของช่องเหรอ
อืมใช่สอนติ๊กต็อก
สอนดารา สอนดาราในช่องเหรอ
ใช่ดาราแบบอย่างเงี้ยแบบ low tech อะ
<laughs>
Still young, there's so much we
ที่นิวยอร์กกี่โมงอะตอนเนี้ย
เพิ่งเที่ยงเองอ่ะ
เที่ยงเที่ยงเก้านาที
โอ้น่าสงสาร
เราห่างกันสิบสองชั่วโมง
น่าสงสาร
ใช่ เรารู้สึกว่าเวลาผ่านไปช้ามาก
นั่ง นั่งแบบไม่มีอะไรทำใช่ปะ
ตอนแรกอาจจะลงไปเดินที่ฟิตเนสแล้วก็เอ๊ะหรือไลฟ์ดีกว่าเพราะว่าทุกคนบอกว่าแบบอยากให้มาลองไลฟ์ใน TikTok ดูบ้าง ก็เลยมา แวบมาแป๊บหนึ่งแต่เดี๋ยวจะต้องไปละกี่โมงแล้วอะ
เที่ยงเก้านาที
เที่ยงเก้านาทีอ๋อโอเคได้อยู่ ได้อยู่ไม่ไปเดินละขี้เกียจไปเดิน
อีหยังวะ
เฮ้ยไลฟ์ดีกว่า
ไลฟ์ดีกว่า ไลฟ์ไปเรื่อยๆ แล้วเธอก็นั่งคุยกับคนในห้องไปเรื่อยๆ
เออ
มันก็ joy
เออ แล้วยังไงมีใครถามมีคำถามอะไรไหมคะเนี่ย <coughs> ไม่มีใครถามมีคนถามมีคนแบบว่าเออส่งสติกเกอร์ให้อย่างเดียวเลยก็ดีนะขอบคุณค่ะ
ๆมีคำถามเลย <laughs> ก็ดีก็ดี ก็ดี
อืมก็ดี
ตามนั้นแหละ งั้นก็จะปล่อย จะปล่อย นี่ห้องคิมอ่ะมีคนดูสองจุดสี่
อ๋อเหรอ
คือสองพันสี่ร้อยคน
อืม
คิมก็บอกให้เขาว่าเคาะจอ
เข้ามาได้ พี่เคาะจอค่ะ
ส่งใจส้ม
ส่งใจส้มค่ะ
สมัครติดดาว
สมัครติดดาวคืออะไรอ่ะ สมัครติดดาวคืออะไร
มันจะมีแบบคอมเมนต์ข้างล่างดาวก็คือจะเหมือนแบบเป็นทีมเหมือนแบบสมัคร เหมือนสมัครเป็นด้อมเป็นแบบ subscribe อยู่อะ
อ๋อ
เออ อะไรประมาณนั้น
<sighs> เยอะแยะ
เยอะแยะ
ก็คือให้สมัคร ติดดาว
อ่า
สมัครติดดาวคือเหมือน subscribe
yes
แล้วก็
แต่ว่า subscribe เนี้ยจะจะจะต้องเสียเงินนะ ไม่เหมือนไม่เหมือน
อ้าว
เอ๊ะไม่แน่ใจว่าของแอปแดงอะต้องเสียหรือเปล่านะ แต่ subscribe เนี้ย you จะได้ you จะทำ you ต้องไปทำสติกเกอร์ คือมันสอนคิมที่นี่ไม่ได้จริงๆอะคือคิมไม่น่าจะเข้าใจอะ Everybody I'm so sorry นะ คือแบบ อยากจะแบบสอนอะแต่ว่า
แต่ก็ใช่แหละ
บูมอะรู้จักคิมอะบูมเข้าใจอะว่าคิมไม่ง่ายอะ
เข้าใจอะไรยากนิดนึง
คือมัน คือมันต้องเข้าไป setting อะ อืม
โอเคพี่บูมอยู่บ้านวันไหนคิมกลับวันที่เก้าเดี๋ยวไปหา
<laughs> เดี๋ยวฉันไปหาฉันเอ้ย เดี๋ยวฉันไปหาฉันพาน้องฉันไปลูกลูกสาวไปเล่นด้วย
ลูกสาว โอ้ย
เออนอนอยู่
ชิหัวหัว Jennifer Shelly ชิหั
Oh, I see, I see.
วหัว
So cute.
Oh, you're watching, right?
I'm watching.
อ๋อชื่ออะไรคะ
Happy แต่ว่าหน้าตอนนี้คือ
Oh my,
sleepy
we have happies already.
เป็นตระกูลตัว H เหรอ
ใช่
โอ
แต่หนูง่วงมากเลยหลับหลับหลับ
้ยอุ้ยน้องง่วง
โอ้ยทำไม
หลับ
ง่วง
นิ่งจังเลยหมาจริงปะเนี่ย
อยู่หลับอยู่
ทำไมนิ่งเรียบร้อยจังเลยอ่ะ
เจม this is a เอ
เรียบร้อยมากเรียบร้อยมาก
ไอ dog
โอ้ยยิ้มมุมปากด้วยอ่ะ เฮ้ยมันยิ้มมากพี่บูม
สวัสดีค่ะพี่เจมส์สวัสดีค่ะ
Oh my god น่ารักมาก
มันเป็นหมาเอ ไอ หรือเปล่า
เออหมาสติกเกอร์ปะเนี่ย
นางเรียบร้อยมากนางเป็นนางเป็นชิวาวาที่เรียบร้อยมาก
ดีมากแต่ไม่ไม่ค่อยเห่าใช่ไหม
ไม่เคยเห่าเลย นึกตอนแรกนึกว่ามันแบบ
อืม
นึกว่ามันเป็นเป็นอะไรหรือเปล่ามันเห่ามันไม่เห่าเลยนึกว่ามันเป็นมีปัญหาเว้ยคือมันไม่เห่าเลยถ้ามันอยากได้อะไรมันจะแค่แบบ
มันคุยใช่ปะ โอ้
เออ
ย น่ารักมากเลยอ่ะอายุเท่าไหร่อ่ะ
อืมน่ารัก
ขวบกว่า
โอ้ยยังเด็กอยู่เลย
เท่าไหร่นะ
ขวบกว่า
อ๋อ
ยังเด็กอยู่เลยเธอจะรีบซึมไปไหนลูก
หลับ
หัวเราะใส่ดีเลยนะก็ตื่นเพราะเสียงดู
หลับ หลับจริงๆด้วยอ่ะ แฮปปี้ อุ้ยนี่
แฮปปี้ <laughs> เอมี่เดี๋ยวพาไปหาพี่คิมนะโอเคไหม
ใส่ไม่ดี พามาเล่นอุ้ยเล่นกับแฮร์รี่ไม่น่าได้มั้งแฮร์รี่ตะปบทีนึงสลบแน่
ไม่ได้หรอก
อาจจะเลียเลียกันหรือเปล่า
แฮร์รี่เล่นแรงมาก
มาแล้วแล้วแล้วปอม แล้วปอมคิมดุปะ
ปอมไม่ดุแต่ก็ไม่ชอบเล่นกับหมาที่รำคาญมันแก่แล้วอะมันอายุสิบสิบเอ็ดปีแล้วอะพี่บูม
อืมอืม อืมนี่แล้วดูนางกอด
อืม
ขวาไข่ไขว้ไขว้ขาอย่างงี้
นี่นอนด้วยกันเลยป่ะคะ
นอนบนเตียงนอนข้างกันนอนสุก
โอ้
จุ๊บหน่อย
ย น่ารักมากเลยลูกไปนอนไปลูกไป
จุ๊บกันแล้ว โอ้สุก
โอ้โห โอ้ย
โอ้ยมีคนพิมพ์มาว่าแฮกอะ
ฮะเฮกเตอร์
พี่ โอ้คิดถึงพี่แฮกเลย
ใช่เคยมีเหมือนกันแต่ว่าน้องไปดาวหมาแอว
ทำไมมันเป็นหมาแบบเนี้ย
น่ารักเนาะ
มันน่ารักมาก
ขี้อ้อนไหม โอเค
เฮ้ย
จุ๊บมามีหน่อยได้ไหม
ทำอะไรได้บ้าง นั่งได้ไหม
นั่งได้ขอมือได้หมอบได้คานได้จุ๊บได้อุ๋งได้
ได้จุ๊บหน่อย
เดทมอลเล่ได้จุ๊บหน่อยแต่ตอนนี้น่าจะทำอะไรไม่ได้เลย
จุ๊บ
แค่มองหน้ายังไม่มองเลย
โกหกแสดงว่าโกหก
ฮัลโหล
ถ่ายรูปเกินจริง
ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหลลอยอ่ะเหมือนหมาเม่ออ่ะคิมคิม ฮัลโหล
อยากให้บอลนิ่งๆแบบนี้มั่งจังเลย
ฮัลโหล
นิ่งมากเลยอ่ะมันเหมือนแมวเลย
อะ
ฮัลโหล
อ่ะ
ฮัลโหล
Are you there?
ฮัลโหล
Hello? Wake up.
Spaced out.
ฮัลโหลถ่านหมดถ่านหมดแบบเรื่องจริง
เอา น้องแบตหมด
อือหือ แบตหมด
อืมโอ้ยคิดถึงหมามากเลย
แบตหมด เออต้นปีก็มีน้องหมาตัวหนึ่งแต่อันนั้นตัวนั้นน่ะคือแบบ อีกตัวหนึ่งที่มีอ่ะที่เคยมีอ่ะคือไปเออเขาเรียกว่าอะไรนะสวบทุกคน <laughs> อันนั้นสวบสวบทุกคน
สวบ
สวบคือนางแก่ไง
สวบแปลว่าอะไร
ตัดนะ
<coughs> กัด
แบบอ๋อเหรอแล้วไปไหนแล้วอ่ะ
ไปดาวหมาเหมือนกัน
อ๋อ
ไปดาวหมา อืมแต่ตัวเนี้ยคนละโลกเลยเหมือนแบบ เหมือนตุ๊กตาเลยอะ
เออเหมือนจริงอยากเจออ่ะ
เดี๋ยวพาไปคิมกลับวันที่เก้าใช่ปะเดี๋ยวพาไป
ใช่
พาไปพาไปเจอ ไปขี่คอ
แฮร์รี่
แฮร์รี่ เออ
ได้
พาไปขี่คอให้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 แฮร์รี่พาเดินหน่อย
อืม แต่น่าจะ เละเทะเพราะว่าแฮร์รี่คิดว่าตัวเองตัวเล็ก
อ่า โบ๊ะเขาให้
อืม ใช่ นี่มาดู message ตรงไหนอ่ะ
ข้อความที่คนส่งมาเหรอ
มันบอกว่าขึ้น message สามสิบกว่าอัน ดูไงอ่ะ
อ๋อก็ scroll ไง scroll ไง
อ๋อเหรอแค่นั้นนะนะ
เห็นตรงข้อความป่ะแล้ว you ก็ scroll ขึ้นไปเออ แล้วมันก็จะหมดแล้วเห็นไหม
หน้าซีอ๋อหน้าหน้าซึมมาก <laughs> ชิวาว่า
ใช่นั่นแหละประมาณนั้น
ชีหัวหัว อืม
มามาทักทายคิมเพราะว่าคนห้องบูมบอกว่าอยากให้มาเจอคิมอีก พอไปเล่นกับคิมแล้วเขาชอบคิมกัน
อืมขอบคุณค่ะ งั้นเราต้องเป็น partner แล้ว บูมคิม คิมบูม
บูมคิม TikToker
เออ
TikToker ฝึกฝึกเป็น TikToker
ใช่ อยากเป็นมากความใฝ่ฝันของคิมเบอรี่อยากเป็น TikToker
พอแล้วพอแล้วสิ่งที่เธอมีสิ่งที่เธอเป็นอยู่ก็ไม่มีเวลาแล้ว
มีนี่ไงมี
พอแล้วพอแล้ว มันมีแป๊บเดียวเธอต้องทุ่มเท
อืม
มันต้องเป็นการทุ่มเทคิม
เพลงวนนะคะ เพลงวนนะ
เปิดไปแล้วเหรอเพลงนี้เหรอ
ที่เสร็จเล่นปั๊บ เสร็จไปแล้วจ้าเพลงแรกเลย
เอาเหรอขอโทษขอโทษ
ชอบเนาะ
ไม่มันเป็นแบบ auto random แซวอะ
อ๋อ เออพี่บูมเคยมานิวยอร์กปะ
ทุกคนโดนแซว ไม่เคยไม่เคยไปอเมริกาเลยรู้ป่ะเพราะว่าแค่คิดว่าต้องนั่งเครื่องก็คือแบบไม่ไปเลยอะแบบ
ใช่นั่งเครื่องยี่สิบสี่ชั่วโมง
รู้สึกว่ามันแบบ รู้สึกว่ามันแบบ
สอง
เหนื่อยอะ
เหนื่อยจริงคืออันนี้นั่งอิมิเรตใช่ปะ ลงดูไบเฮ้ย ลงดูไบก็หกชั่วโมงใช่ไหมแล้วก็ต่อจากดูไบมาที่นี่อีกสิบสิบ สิบสี่ชั่วโมงกว่า
ใช่
ดูหนังไปสี่เรื่อง หลับไปสิบสองชั่วโมงเข้าห้องน้ำไปหกรอบ ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึง <laughs>
ยัง เอ้ยน่ารักอ่ะ
เอออ่ะปล่อยให้ยายคิมไปอยู่กับ เอฟ ซี ในห้อง
เดี๋ยวจะไปแล้วเหมือนกัน
<laughs> เดี๋ยวไป
ใช
แวะมาทักทาย
่
แวะมาทักทาย เห็นเธออ่อน
โอเค
ได้เลยคิ ม
Thank you พี่ บูม
bye bye have a nice day นะจ๊ะ
You too.
bye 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 bye.
Bye.